สวัสดีนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีจลน์ของแก๊สมาแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันต่อว่า แล้วแก๊สเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นกี่ประเภท <coughs> นะครับ แก๊สสามารถแบ่งได้ทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกันก็คือแก๊ส อุดมคติ และก็แก๊สจริงนะครับ แก๊สอุดมคตินะครับ หรือว่าแก๊สสมบูรณ์นะครับ หรือที่เรียกว่า ideal gas เนี่ยก็เป็นแก๊สที่ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้กำหนด แก๊สอุดมคติขึ้นมานะครับ เพื่ออธิบายสมบัติต่างๆของแก๊สนะครับ แล้วก็เป็นแก๊สที่ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะครับ แล้วก็ เป็นไปตาม ลักษณะของทฤษฎีจลน์ของแก๊สทุกประการนะครับ สำหรับแก๊สจริงนะครับ แก๊สจริงก็คือแก๊สที่มีอยู่จริงในธรรมชาตินะครับ แล้วก็ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ย ยังคงมีอยู่แต่ว่ามีอยู่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแก๊สอุดมคตินะคือไม่มีแรงยึดเหนี่ยวเลยนะครับ แล้วก็แก๊สจริงนะครับ ไม่เป็นไปตามกฎต่างๆของแก๊สอุดมคติ นะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมเราต้องมาศึกษาแก๊สอุดมคตินะครับคำตอบก็คือเนื่องจากแก๊สจริงเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็ ส่งผลให้เวลาที่ทำการศึกษาเนี่ยเราจะศึกษาได้ค่อนข้างยากนะครับ นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มต้นศึกษาจากแก๊สอุดมคติก่อนนะครับ โดยแก๊สอุดมคติเนี่ยนะครับก็คือ แก๊สที่เป็นไปตามทฤษฎีจลน์ทั้งหมดนะครับทำให้การศึกษาเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ ดังนั้นในบทนี้ของเราเนี่ยก็จะเน้นให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับแก๊สอุดมคติก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้า เราเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ศึกษาเรื่องของแก๊สจริงนะครับ โดยแก๊สจริงนะครับ ก็สามารถที่จะมีสมบัติที่ใกล้เคียงกับแก๊สอุดมคติได้ นะครับ โดยจะต้องมีมวลน้อยนะครับ ความดันต่ำแล้วก็อุณหภูมิสูงนะครับ ต้องมีสภาวะดังนี้นะครับ จึงจะมีสมบัติที่ใกล้เคียงกับแก๊สอุดมคติ นะครับ โดยแก๊ส เฉื่อยนะครับ จะเป็นแก๊สที่มีสมบัติเนี่ยใกล้เคียงกับแก๊สสมบูรณ์หรือว่าแก๊สอุดมคติมากที่สุดนะครับ ทีนี้ในการศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สเนี่ยก็จะมีตัวแปรที่สำคัญอยู่ 4 ตัวแปรนะครับ ได้แก่ปริมาตร อุณหภูมิ ความดัน แล้วก็จำนวนโมลนะครับ โดย ปริมาตรนะครับหรือ volume นะครับ เราจะใช้ตัวสัญลักษณ์ย่อนะครับ ก็คือตัว V นะครับ ตัว V นะครับหรือปริมาตรของแก๊สเนี่ยก็จะหมายถึงปริมาตรของภาชนะที่บรรจุนะครับตามที่เราได้เรียนมาแล้วในหัวข้อของทฤษฎีจลน์ของแก๊สนั่นเองนะครับ หน่วยของปริมาตรจะมีอยู่ด้วยกันหลายหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรลูกบาศก์เซนติเมตร ลิตร นะครับ แล้วก็มิลลิลิตร โดยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมีความสัมพันธ์ดังที่ครูได้แสดงเอาไว้ก็คือ1ลูกบาศก์เดซิเมตรจะเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะครับแล้วก็1ลิตรเนี่ยจะ เป็นหน่วยที่มีปริมาณเท่ากับลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับแล้วก็มิลลิลิตรก็จะเป็นหน่วยที่มีปริมาณเทียบเท่ากับลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับตรงนี้คือหน่วยของปริมาตรนะครับ ในส่วนของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิเนี่ยก็จะเป็นมาตราส่วนที่ใช้บอกระดับความร้อนความเย็นของสารนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า temperature นะครับก็จะใช้ตัวย่อนะครับเป็นตัว T นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้วัดอุณหภูมิเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับว่าเราก็จะใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับในการวัดอุณหภูมิของสารนะครับ โดยหน่วยของอุณหภูมิก็จะมีอยู่ มากมายหลายหน่วยนะครับยกตัวอย่างเช่น องศาเซลเซียสนะครับ องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เคลวินนะครับ แล้วก็องศาแรงกินนะครับแล้วก็องศาโรเมอร์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีหน่วยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยในการศึกษาเรื่องของแก๊สเนี่ยนะครับเราจะ ใช้อุณหภูมินะครับในหน่วยที่เป็นเคลวิน นะครับ หน่วยที่เป็นเคลวินเนี่ยมีชื่อเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าองศาสัมบูรณ์หรือว่า absolute temperature นะครับ ทีนี้ความสัมพันธ์ที่สำคัญนะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเคลวินกับองศาเซลเซียสนะครับ โดยในอุณหภูมิที่เป็นองศาเซลเซียสเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เราคุ้นเคยนะครับได้ยินค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าในทาง เรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับแก๊สเนี่ยเราจะใช้เป็นอุณหภูมิเคลวินซึ่งถือว่า เป็นอุณหภูมิในหน่วย SI นะครับโดยเคลวินนะครับจะสัมพันธ์กับองศาเซลเซียสนะครับดัง ที่ครูได้แสดงออกมาตามสูตรนี้ก็คือ อุณหภูมิเคลวินจะเท่ากับอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสบวก 273.15 นะครับตัวอย่างในการเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมินะครับเช่น แก๊สนะครับชนิดหนึ่งนะครับวัดอุณหภูมิได้250องศาเซลเซียส แก๊สนี้มีอุณหภูมิกี่เคลวิน เรา ต้องการเปลี่ยนให้เป็นเคลวินนะครับเราก็เอาองศาเซลเซียสเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับ 273.15 ออกมาก็จะเป็น 523.15 นะครับ แต่เวลาที่นักเรียนทำการ คำนวณเนี่ยครูก็อนุญาตให้ใช้เป็น 273 ก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้จุด15 เพราะว่าจะได้ช่วยให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้คือเรื่องของการ เปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิ ซึ่งก็ไม่ได้ยากนะครับ ต่อไปนะครับตัวแปรที่ 3 ก็คือเรื่องของความดัน หรือว่า pressure นะครับ ตัวสัญลักษณ์ย่อก็คือตัว P นะครับ ตัวความดันเนี่ยนะครับ ก็จะหาได้จากแรงที่โมเลกุลของแก๊สนะครับกระทำต่อหน่วยพื้นที่ของภาชนะที่ตั้งฉากกับแรงนั้น นะครับ ก็จะคำนวณได้ตามสูตรก็คือ P เท่ากับ F ส่วนด้วย A นะครับ เมื่อ F นะครับก็คือแรงดันของแก๊สมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ แล้วก็ A นะฮะก็คือพื้นที่ตั้งฉากกับแรงดันของแก๊สนะครับ มีหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ ก็เวลาหาความดันก็เอาแรงตั้งหารด้วยพื้นที่นะครับ ออกมาก็จะเป็นค่าของความดันของแก๊สนั่นเองนะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดันของแก๊สนะครับ ก็ จะมีอยู่ 2 ชนิดได้แก่บารอมิเตอร์แล้วก็แมโนมิเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูว่าอุปกรณ์ทั้ง 2 อย่างนี้นะครับ จะมีลักษณะของการใช้อย่างไรนะครับ ตัวแรกนะครับบารอมิเตอร์ครับ บารอมิเตอร์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดันของบรรยากาศ นะครับ ใช้วัดความดันของบรรยากาศ ก็อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับ ก็จะมีภาชนะนะครับในการใส่ ประหลอดหรือว่า mercury นะครับ แล้วก็จะมีหลอดแก้วสูงๆนะครับ อยู่ด้วยนะครับ ทีนี้เวลาที่ทำการวัดเนี่ยอย่างเช่นในรูปนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีความสูงของประหลอดนะครับ ที่หลอดแก้วเนี่ยสูงขึ้นไปจากตัวบริเวณของผิวบริเวณตรงนี้นะครับ ขึ้นไป อยู่ตรงนี้นะครับ สิ้นสุดที่ตรงนี้ ก็จะพบว่ามีระยะห่างกันเนี่ยนะครับ หรือว่าความสูงที่สูงขึ้นไปเนี่ยประมาณ 760 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แสดงว่า ตัวของความดันบรรยากาศเนี่ยมีค่าเท่ากับ 760 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ตรงนี้คือ การใช้บารอมิเตอร์นะครับ วัดความดันบรรยากาศนะครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงความดันบรรยากาศเนี่ยก็จะขอเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของความดันบรรยากาศกับความสูงนะครับ ก็เราได้ทราบมาแล้วนะครับว่าที่ระดับน้ำทะเลเนี่ยนะครับ ความดันของบรรยากาศจะมีค่าเท่ากับ 1 ATM นะครับ 1 ATM ส่วนความสูงที่สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ ความดันบรรยากาศก็จะมีค่าลดลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่ระดับน้ำทะเลมีค่า 1 ATM ใช่ไหมครับ แต่พอเป็นที่ 10 ไมล์นะครับ ความสูงขึ้นไป 10 ไมล์เนี่ยก็จะมีความสูงลดลงเหลือแค่ 0.2 ATM นะครับ ตรงนี้ก็คือการใช้บารอมิเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับก็คือการ ใช้แมโนมิเตอร์นะครับแมโนมิเตอร์เนี่ย ก็จะถูกเอามาใช้ในการวัดความดันของแก๊สนะครับซึ่งจะแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือชนิดปลายปิดกับชนิดปลายเปิด นะครับ ชนิดปลายปิดนะครับก็คือตรงบริเวณส่วนปลายนะครับ บริเวณส่วนปลายเนี่ยนะครับก็จะปิดตรงนี้ไว้นะฮะ ส่วนชนิดปลายเปิดก็คือตรงส่วนปลายเนี้ยก็จะเปิดออกนะครับ ในการวัดนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับโดยถ้าเกิดเป็นปลายปิดเนี่ยนะครับความดันของแก๊สจะมีค่าเท่ากับความสูงของประหลอด นะครับที่แตกต่างกันตรงนี้นะครับ ความสูงที่แตกต่างกันของประหลอดตรงนี้จะเป็นความดันของแก๊สที่เราทำการวัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแมโนมิเตอร์ชนิดปลายเปิด นะครับเนื่องจากว่าจะมีความดันจากบรรยากาศเนี่ยเข้ามามีผลต่อการวัดความดันของแก๊สตรงนี้ด้วย นะครับดังนั้น ถ้าเกิดเป็นกรณีตามรูปนี้นะครับความดันของแก๊สเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับความดันของบรรยากาศก็คือ PATM นะครับบวกกับ ความดันที่เกิดมาจากความสูงที่แตกต่างกันของประหลอด ตรงนี้ครูเขียนว่าเป็น pH นะครับ ดังนั้นความดันของแก๊สก็จะมีค่าเท่ากับความดันอันเนื่องมาจากความสูงของประหลอดที่แตกต่างกันตรงนี้นะครับบวกกับความดันของบรรยากาศนั่นเองนะครับทีนี้กรณีที่เรานำแมโนมิเตอร์แบบปลายเปิดมาใช้เนี่ยก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์3เหตุการณ์หรือว่า3กรณีดังต่อไปนี้นะครับ กรณีที่1นะครับก็คือระดับความสูง นะครับ ระดับความสูงตรงนี้นะครับนักเรียนเห็นเนาะระดับความสูงนะครับ เท่ากัน ถ้าระดับความสูงตรงนี้เท่ากันนะครับ P gas เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับความดันของบรรยากาศ นั่นเอง อันนี้คือกรณีที่1นะครับ ต่อไปกรณีที่2ครับ กรณีที่ ระดับ ของประหลอดเนี่ย นะครับไม่เท่ากัน นะครับโดย ระดับของประหลอดที่อยู่ตรงฝั่งของแก๊สเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับของปลายประหลอดที่อยู่ทางด้านของความดันบรรยากาศนะครับถ้าเป็นกรณีนี้หมายความว่านะครับ แรงดันของแก๊สเนี่ยนะครับไม่มากพอที่จะเอาชนะความดันของบรรยากาศได้ นะครับ นั่นแสดงว่าความดันแก๊สน้อยกว่าความดันของบรรยากาศ นะครับ ความดันของแก๊สนะครับ ก็จะหาได้จากความดันของบรรยากาศลบด้วย ความดันที่เกิดมาจากระดับของประหลอดที่แตกต่างกัน นะครับ ในขณะที่กรณีสุดท้ายนะครับจะเห็นว่าปลายประหลอดเนี่ยนะครับตรงฝั่งที่ เป็นฝั่งของปลายเปิดเนี่ยนะครับอยู่สูงนะครับแล้วก็ทางฝั่งของแก๊สเนี่ยอยู่ต่ำนั่นแสดงว่าแก๊สเนี่ยมีแรงดันเยอะจึงทำให้ประหลอดเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปตรงนี้ได้ นะครับ กรณีแบบนี้นั่นแสดงว่าความดันของแก๊สมากกว่าความดันของบรรยากาศนะครับ ก็จะหาค่าความดันของแก๊สได้นะครับเท่ากับความดันของบรรยากาศหรือว่า PATM บวกกับความดันที่เกิดมาจากระดับความสูงของประหลอดที่แตกต่างกันหรือว่า delta H นะครับ ตรงนี้ก็คือ การ ใช้นะครับแมนอมิเตอร์ในการวัดความดันของแก๊สนะครับ ทีนี้ในหน่วยของการวัดความดันของแก๊สเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลายหน่วยมากๆนะครับในระบบ SI จะมีการใช้เป็นหน่วยที่เป็นพาสคาลนะครับ หรือว่าหน่วยที่เป็น PA นะครับแต่ว่า ในการเรียนของเราเนี่ยเราจะเน้นไปที่ หน่วยที่เป็น ATM กับหน่วยที่เป็นมิลลิเมตรประหลอด นะครับโดย ATM เนี่ยเราอาจจะเรียกหนึ่งอย่างว่าเป็นบรรยากาศนะครับเช่น1 ATM ก็คือ1บรรยากาศ นะครับ1 ATM ก็คือ1บรรยากาศนั่นเองนะครับส่วนหน่วยอื่นเนี่ยครูเอามาให้เราดูเพราะว่านักเรียนจะได้คุ้นเคยกับหน่วยต่างๆของความดันของแก๊สนะครับซึ่งเดี๋ยวพอเรียนตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนได้ฝึกการเปลี่ยนหน่วยของความดันด้วยนะครับก็เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับไม่ยาก ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของความดันของแก๊สนะครับ เขามีรูปมาให้เรานะครับแล้วก็บอกว่าแมนอมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ใช้ในการวัดความดันของแก๊สนะครับโดยความดันภายนอกมีค่า760นะครับมิลลิเมตรประหลอด นะครับ ถามว่า จากรูปเนี่ยจะวัดความดันของแก๊สได้เท่าไหร่ในหน่วย ATM และในหน่วยพาสคาล นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับจากรูปเนี่ยเราจะรู้ก่อนว่าแก๊ส จะมีความดันเท่าไหร่เราต้องรู้ก่อนว่าแมนอมิเตอร์เนี่ยเป็นแบบปิดหรือแบบเปิด เพราะถ้าเป็นแบบปิดมันก็คิดอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับแบบเปิดก็คิดอีกแบบหนึ่ง เรามาดูในรูปกันนะครับ นั่นนี่จะเห็นว่าในรูปตรงนี้นะครับตรงปลายท่อเนี่ยเห็นไหมฮะปลายท่อตรงนี้นะครับมันจะเปิดอยู่ถูกไหมฮะนั่นแสดงว่าตรงนี้คือแมนอมิเตอร์แบบ ปลายเปิด นะครับตรงนี้บอกเราว่าเป็นแบบเปิด นะครับนั่นแสดงว่าในกรณีนี้นะครับ P gas ของเรานะครับ P gas ของเรา P gas ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ P ของ ATM นะครับ บวกกับ เดลต้า H นั่นเองนะครับ PATM เพราะเนื่องจากว่า ตัวของปลายเปิดเนี่ยมันจะมีความดันนะครับตรงนี้นะฮะ จะมีความดันที่มาจาก บรรยากาศภายนอกนะครับจะดันมาตรงบริเวณนี้ตรงนี้คือส่วนของ PATM เวลาเขียน ATM อย่าไปเขียนเป็น ATM แบบนี้นะฮะอันนี้มันคือตู้กดเงินนะครับอันนี้เขียนแบบนี้ไม่ได้ห้ามเขียนแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ต้องเขียนเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูจากรูปนะครับ P gas มีค่าเท่าไหร่มาดูกัน PATM เนื่องจากว่าโจทย์บอกมาว่ามีความดันภายนอก760มิลลิเมตรประหลอดดังนั้นตรงนี้เราก็แทนค่าไปเลยนะครับว่าเป็น760มิลลิเมตรประหลอด นะครับ บวก เดลต้า H คือความสูงที่แตกต่างกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกมาให้เราแล้วว่ามีค่าเท่ากับ25เซนติเมตรหนูก็บวกไปเลยนะฮะ25 cmHg นักเรียนเห็นไหมครับว่าทำไมครูต้องเขียนหน่วยไว้ด้วย เพราะหน่วยมันแตกต่างกัน ถ้าเราไม่เขียนหน่วยเนี่ยบางครั้งเราอาจจะลืมนะฮะว่ามันเป็นหน่วยเดียวกันเราบวกกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ามันก็จะผิดไปเลยนะครับดังนั้นการเขียนหน่วยกำกับตัวเลขทุกๆ ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นการ ช่วยตรวจเช็คคำตอบเราได้นะครับนั้นในข้อนี้จะเห็นว่าหน่วยนะครับจะเป็นมิลลิเมตรประหลอดกับเป็นเซนติเมตรประหลอดเราไม่สามารถที่จะรวมตัวเลขในกรณีที่หน่วยมันต่างกันเข้าด้วยกันได้นักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนนะครับดังนั้นการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็จะ เปลี่ยนเซนติเมตรประหลอด เซนติเมตรของประหลอดนะครับให้กลายเป็นมิลลิเมตรประหลอดนะครับ มันต้องเปลี่ยนแบบนี้ครับเพราะเรามีความสัมพันธ์ ของมิลลิเมตรประหลอดกับหน่วยอื่นๆอยู่ถูกไหมฮะมันก็จะง่ายแต่ถ้าบางคนบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรได้ไหมคำตอบก็คือได้ นะครับเราก็ไป เทียบความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับก็แล้วแต่ความถนัดละกันนะครับแต่ของครูขอเปลี่ยนเป็นมิลลิเมตรประหลอดนะครับ ตรงนี้25เซนติเมตร จะเท่ากับกี่มิลลิเมตรก็ใช้ความรู้ตั้งแต่ป.1 มานะฮะว่า1เซนติเมตรมีกี่มิลครับมีอยู่10มิล ดังนั้น25เซนติเมตรก็ต้องเป็น250นะครับก็คือเอา10เข้าไปคูณนั่นเอง ก็เป็น250มิลลิเมตร ประหลอด โอเค ตอนนี้แหละหน่วยเดียวกันละ นักเรียนก็บวกกันได้เลยนะครับ 760 บวกกับ 250 นะครับ ออกมานะฮะ ตรงนี้ก็คือ 1,010 นะครับ มิลลิเมตรประหลอด โอเค บางคนดีใจมากตอบได้เลยนะฮะว่าเป็น 1,010 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ แต่บ่อยครั้งมักจะเป็นแบบนี้นะฮะ สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันต้องไปคิดต่ออีก step หนึ่งนะครับ โจทย์อยากรู้ในหน่วยที่เป็น ATM ดังนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนความดันตรงนี้ให้กลับมาอยู่ในรูปที่หน่วยที่โจทย์ต้องการก็คือ ATM ให้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะขอย้อนกลับไปดูเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า 1 ATM เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 760 มิลลิเมตรของประหลอดตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะเอามิลลิเมตรประหลอดที่เราได้เนี่ยเปลี่ยนให้เป็น ATM โดยการเอา 760 มาทำการหารนะครับ ก็จะได้ว่าเพราะฉะนั้นนะครับโทษครับ เพราะฉะนั้นนะครับ P gas ของเราเท่ากับ 1010 หารด้วย 760 โอเคไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นความดันในหน่วยของ ATM นะครับ ความดันในหน่วยของ ATM ครูขอเป็นตัวว่าเป็น x แล้วกันนะครับ ATM เห็นนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้กดเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อความรวดเร็วก็ขอทำให้เป็นตัวแปรไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ ได้มาแล้ว1หน่วย ต่อไปโจทย์ยังไม่พอนะฮะ โจทย์ต้องการหน่วยที่เป็นพาสคาลอีกด้วยนะครับ หน่วยที่เป็นพาสคาลเนี่ยนักเรียนก็เลื่อนไปดูนิดนึง ถ้าเรารู้ ATM เราไปหาพาสคาลได้ไหม เราไปหาพาสคาลได้ว่าไอตัวพาสคาลเนี่ยนะครับ1 ATM จะมีอยู่ 1.01325 คูณ 10 กำลัง 5 พาสคาลนะครับ ตรงนี้เราก็เอามานะครับ ดึงลงมาได้เลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ P gas ของเราก็เท่ากับ นักเรียนก็เอา ATM ที่เราคิดได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ATM ที่ได้เมื่อกี้นะฮะทำการคูณกับปาสคาล ปาสคาลคือเท่าไหร่ครับนักเรียนดูซิ 1.01325 1.01325อย่าลืมนะคูณด้วย10กำลัง5ตรงนี้ออกมาแล้วหน่วยเป็นปาสคาล โอเคไหมครับหนูก็เท่ากับออกมาว่ามีตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็มีหน่วยเป็น PA โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับง่ายๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ คำนวณ เปลี่ยนหน่วยความดันนะครับแล้วก็ยังได้ฝึกการ คำนวณหาความดันของแก๊สจากอุปกรณ์แมนโนมิเตอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้คือตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนสงสัยเนี่ยเดี๋ยวพอดูคลิปเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะติดต่อครูผู้สอนได้นะครับอาจจะมาสอบถามว่าหนูไม่เข้าใจตรงจุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในผ่านทาง Google Classroom หรือว่าจะผ่านทางระบบของ LINE ก็ได้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับหลังจากเราได้ดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับเรามีนัดเจอกันที่ Zoom ด้วยก็จะมาถามคุณครูตรงนั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมีแบบฝึกหัดให้เราได้ฝึกทำนะครับโอเคนะฮะ ต่อไปนะครับตัวแปรที่4นะครับก็คือจำนวนโมลของแก๊สแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอในเรื่องของโมลของแก๊สเนี่ยครูขอคั่นด้วย สภาวะหนึ่งก่อนซึ่งถือว่าเป็นสภาวะที่สำคัญนะครับหลายๆคนยังคงจำได้ตอนอยู่ม.4 เรียนเรื่อง โมลนะครับแล้วก็มีคำว่า STP นะฮะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทีนี้มาดูว่า STP คืออะไร นะครับ STP เนี่ยหรือว่า Standard Temperature and Pressure นะครับ คืออุณหภูมิและความดันมาตรฐาน อันนี้คือเราแปลไปตามภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ STP S ก็คือ Standard T ก็คือ Temperature แล้วก็ P ก็คือ Pressure นะครับ STP จะเป็นสภาวะนะครับของแก๊สที่มีอุณหภูมิเท่ากับ 0 องศาเซลเซียส ตรงนี้ผิดบ่อยนะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ เป็น0องศาเซลเซียสนะ แล้วก็ความดันเป็น 1 บรรยากาศหรือว่า 1 ATM นะครับ ตรงนี้คือ STP นะครับ ทีนี้ในเรื่องของตัวแปรตัวสุดท้ายที่ครูเคยได้บอกไปแล้วนะครับ ก็คือจำนวนโมลของแก๊สนะครับ หรือ ตัวแปรที่เราใช้ก็คือตัวแปร n เป็น n เล็กนะครับ ไม่ได้ใช้ n ใหญ่ นะครับ โดยโมลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน่วยบอกจำนวนอนุภาคของสารนั่นเองนะครับ ตอนที่เราเรียนมาเรื่องของ โมลตอนอยู่ม.4 เราก็รู้อยู่แล้วว่าที่ STP เนี่ย แก๊สใดๆก็ตาม 1 โมลจะมีปริมาตรเท่ากันก็คือ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตร ไม่ว่าจะเป็นแก๊สไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจน ออกซิเจน หรือไนโตรเจน ถ้าเป็นที่ STP แก๊ส 1 โมลจะมีปริมาตร 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตร หรือ 22.4 ลูกบาศก์22.4 ลิตรเนี่ยเท่ากันนะครับ แต่พอเรามาเรียนเรื่องของแก๊สเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าแล้วถ้าไม่ใช่ที่ STP ล่ะ มันยังคงเป็น 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรอยู่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับ ติดตามตอนต่อไปว่ามันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวแปรต่างๆนะครับของแก๊สเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนักเรียนเรียนคลิปตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่คุณครูเนี่ยได้ส่งไปให้แล้วที่ Google Classroom นะครับ ก็นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ สงสัยตรงไหนเรามีช่องทางให้ติดต่ออยู่เยอะมากๆนะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแชททางไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะมี ID ไลน์ให้กับนักเรียนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เราเจอ Zoom นะครับ เราก็สามารถที่จะถามกันได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเวลาเจอ Zoom ครูจะทำการตรวจหรือว่าทำการเฉลยแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเรื่องต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์ของจำนวนโมล ความดัน อุณหภูมิ และปริมาตรของแก๊สนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ